นี่เขาก็ส่งตัวเด็กเขียวไปมันไปเองไม่เป็นทำกลับเขาเรียกส่งไปเลย
บ่แม่นเท่ากับว่าซั่น
ตัวส่งให้ให้ให้เขียนไปทางอื่น ขึ้นเขียวก็ส่งไปทางอื่นเดี๋ยวฝน เดี๋ยวมันตกบ่
สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกาแฟนำพ่อใหญ่มื้อนี้แม่นนบ่กินดอกเป็นจังไดบ่ดอก
อืม
เป็นคือความดันสิขึ้นนี่แหละ
ความดันไม่ขึ้น
<laughs> เอ้ามันมาจังไดแต่เช้าแท้น่ะ
เมื่อตอนเปิดละ
มันเข้าบ้านจังไดวะ
กินกาแฟนำกันนะครับเด้อ กาแฟร้อนๆ
โอ้ยจะแม่นเว้าไทย
กินให้ตาสว่างเพราะว่ากำลังสลึมสลืออยู่
มันเมาค้างใช่ไหม เมาค้างบ่ได้เมาแต่ว่า
ฟางขี้ตา เปิดหลอดไฟแจ้งหมด อ่า กาแฟใส่น้ำ น้ำกระชายต้ม
โอ้ยม่วนเลย
เวลามาน้ำกระชายทุบใส่ต้ม ต้มกับกาแฟแล้วกินกินว่าแม่นกาแฟแล้วกินออกกระชายไปเลยทีเดียว
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีๆเนาะเนี่ยก็ได้ โอ้เป็นหวัดเป็นจังได๋บ่มื้อนี้
เขาก็ทางหนึ่งเนาะขึ้นเลย
บ่แม่นเจ้าไปเฮ็ดจังซี่มันบ่แม่นสิเป็นจังได๋มันก็คาหลังมันโอ้ยเฮ็ดก็บ่เป็นอยากใส่นะแม่นุ่นน่ะเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ทางไหนเพิ่นเฮ็ดทางนี้ พ่อใหญ่ผามาเฮ็ดทาง
เป็นทางพี่
เฮ็ดเออแล้วว่าเฮ็ดจังซี่ผามาผาเอาทางดากมันขึ้น
เอาไปห้องซื่อๆนะครับ
โอ้ยพวกเขาก็เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เพราะว่ามันมีกาอันเดกาการ์ตูนเด้พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แล้วก็มาเอาโทรศัพท์ย่องใส่นี่
อ่า เราจะฟังข่าว ฝนตกฟ้าร้อง
โอ้ข้อยคือสิเป็นหวัดแท้วะ
อ่า
คือว่าข้อยบ่กินกาแฟนะมื้อนี้นะข้อยเป็นจังได๋เป็นมะล่อมะแลเป็น เป็นบ่ส่วงนะ จังได๋สิได้กินยารัดไว้ <coughs> ก็คือได้นอนเบิดคืนอยู่มันเป็นอิหยัง
กาแฟคือ กาแฟคือจืดแต่ว่า
โอ้ยใส่น้ำหลายซะบ่
มันก็แก้วซ้ำเก่านะมันก็แก้วไว้ใหญ่ขึ้นเรื่อยเลย
แต่ย่านน่ะ กินของฟรีอย่าตีนั่นตีนี่อะไรกินล้นเนาะ
แก้วก็แก้วซ้ำเก่าเด้อ ลิ้นก็ลิ้นซ้ำเก่า
เอามื้อวานจะบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาข่อยซะมา
บ่
โอ้ยบัดผู้อื่นฝากก็ได้
ลืมเป่าจะซื้ออย่างไรแล้วซื้ออย่างไรก็เลยเป่าปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยเจ้าบ่ใส่ใจซื่อๆอีหลี
ใจ